วันนี้ก็จะมาทำข้าวผัดต้มยำทะเลน้ำใส อ่ะทำไมต้องน้ำใสอ่ะ ก็น้ำใสน้ำไม่ขุ่นไง อ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ทำข้าวผัดต้มยำเนี่ยก็จะใส่น้ำพริกเผา วันนี้ผมก็ไม่ใช้น้ำพริกเผานะครับ ใช้พริกไหนวะนี่ ใช้พริกขี้หนูพริกขี้หนูบุบแล้วเนี่ยนะครับพริกขี้หนูบุบแล้ว เครื่องทะเลของเราก็มี กุ้งหอย ปลาหมึก นี่ <laughs> ไหนวะปู กุ้งหอยปูปลาปลาหมึกไม่มีปลานะครับ ก็คือปูนี่เป็นปูอัดปูอัดนี่ก็สุกแล้วแหละ กินได้ หอยนี่ก็เป็นหอยแมลงภู่ ทำสุกมาแล้วเหมือนกัน ก็จะมีหมึกกับกุ้งนะครับ ที่ยังไม่สุก การทำข้าวผัดนี่ต้องให้สุกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเขาจะออกมานะครับ สุกพอตึงๆ อันนี้เราก็ลวกเลย เราทำให้สุกด้วยวิธีการลวก ลวกไฟแรงๆ เสร็จแล้วเราต้องกระจายเขาให้ทั่ว นี่นะครับก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดอีกนะครับ ก็จะไม่ต้องสุกมาก พอตึงๆ เอาขึ้นได้เลย พร้อมแล้วนะครับ นี่จะเป็นข่านะครับ ข่านี่เราก็จะ ซอยละเอียดเลย ตะไคร้ นี่เราก็เหมือนกับว่าเรากินหมดเลยนะครับ เครื่องต้มยำนะใส่ลงไปข่าตะไคร้หอมแดง นี่ เราจะ ผัดคั่วๆให้เขาหอมก่อน ก็คือเรากินหมดเลย หอม ยกเว้นใบมะกรูดนะครับ จะกินก็กินนะครับ ไม่กินก็ไม่กิน แต่ใส่ที่หลังนะครับเพราะใส่ก่อนยังไม่ได้นะครับ ใส่แบบเอาแบบหอมๆ อันนี้ก็จะผัดคั่วๆให้เขา หอมก่อน ตอนนี้เครื่องหอมดีแล้วนะครับ ข้าวผัดนี่ก็ขาดไม่ได้นะครับ กระเทียมสับใส่ลงไป กระเทียมนี่เขา สุกง่ายนะครับ ก็ไปที่หลังก่อนเลย ไปที่หลังก่อนเลย ไปที่หลังก็แหละ ผัดไปเรื่อย ได้ที่ดีแล้วเราก็จะใส่ไข่นะครับ ไข่ นี่นะครับ ไข่แบบเกือบสุกนะครับ ใส่ข้าว ข้าวนี่จะเป็นข้าวสวยที่เย็นแล้วนะครับ เอาไว้ทำข้าวผัดเนี่ย ก็จะร่วนๆนะครับ แบบนี้เนี่ยนี่ ผัดให้ข้าวเนี่ยเคลือบไข่นะครับ เคลือบไข่ทุกเม็ดเลยแบบนี้เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ อาหารทะเลนะครับใส่ลงไป มีน้ำนะครับ เราก็เทคว่ำไม่ได้ ใส่เบาๆค่อยๆคัด นี่ครับหอยมาเพียบเลยนะครับ หอยนี้เราก็เอาขนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่กินขนนะครับ แต่ถ้าคนชอบก็ได้นะครับ ได้ชอบขน นี่แล้วก็จะผัดไปเรื่อย ให้เข้ากันดี โอเคเดี๋ยวจะเป็นการปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็ปรุงรสแบบต้มยำเลยนะครับต้มยำก็คือจะใส่น้ำปลา ใส่ที่ขอบกระทะ นี่ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาล พริก มะนาวนี่ยังไม่ใส่นะเดี๋ยวใส่ตอนจบโอเคอันนี้เราก็ผัดต่อ เข้ากันดีแล้วนะครับก็ ปรุงรสนี่นะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นมะนาว อันนี้จะเป็นผักชีฝรั่งนะครับใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ ต่อเลยเร่งไฟแรง ข้าวผัดต้มยำทะเลน้ำใสพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็ทะเลมาเต็มเลยนะครับ สมุนไพรมาครบต้มยำแบบนี้ ข้าวผัดต้มยำทะเลน้ำใสขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็รับผิดชอบโดยนินจานะครับ โอ้โหคำแรกนี่ก็ยิ่งใหญ่มาก ไม่กลัวเผ็ด รสชาติก็จะเป็นรสชาติต้ม ไม่ใช่ไม่กลัวเผ็ดนะครับไม่กลัวร้อนปะท้อ ไม่เผ็ดไม่กลัวร้อนแหมเจอร้อนเข้าไปนะครับรสชาติก็เป็นรสชาติต้มยำนะครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดก็มีหวานด้วยนะครับน่าหอมเครื่องเทศสมุนไพร มาครบรสต้มยำ เลยก็จะใส่ปลาจะใส่ อะไรก็เพิ่มตามชอบเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มีอยู่เท่านี้แหละ ก็จะหอมกลิ่นสมุนไพรที่เอาไปคั่วแล้วนะครับใช่ไหมครับ เอาใช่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 ครับดินจาก็ใช่ก็ใช่ เล่นหมดกันเลยนะครับนะ วันนี้ก็มาเต็มเลยนะครับโอ้โหจานนี้นี่ กินไปยังหน้าไปพริกนี่ถ้าเกิดอยากจะให้เผ็ดนี่ก็เราก็ ซอยละเอียดก็ได้นะครับแบบว่าโขลกละเอียดเลยอันนี้ก็แค่พอบุบๆนะครับจะได้ดูว่า ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ ยังไงเนี่ยโอ้โหกินไม่หยุดเลยไปครับไปครับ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 โอ้โห